สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม นะครับ เช้าวันนี้ที่อุบลราชธานี ต้องบอกว่าเรามีสัญญาณดีนะข่าวดี แล้วก็มีข่าวที่อาจจะฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาข่าวดีก่อน นะครับ ระดับน้ำ ในแม่น้ำมูลเมื่อเช้านี้ นะครับหลังจากที่ทรงตัวในระดับสูงสุดมาสามวัน สี่วันนะครับ ที่บวก หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าศูนย์ เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับ <coughs> ความลึกของน้ำก็สิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนกลมๆนะครับ น้ำที่แต่จริงๆแม่น้ำมูลเขาลึกกว่านั้นเพราะว่าไอ้คำว่าสิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนเนี่ย มัน มันเป็นระดับน้ำณ ตำแหน่งที่ตั้งของ ของอะไรของ ตัวสถานีวัดน้ำนะครับ ซึ่งมันมันอยู่ริมใกล้ๆตลิ่งน่ะ <laughs> ว่างั้นดีกว่านะครับ มันมันมันก็ ก็ก็ ไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ย แม่น้ำมูลเนี่ย ท้องก็จะเป็นรูป แอ่งกระทะใช่ไหมครับ <coughs> ตลิ่งก็จะอ่ะเรามีความสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่งร้อยห้า ระดับน้ำทะเลนะครับ ส่วนท้องน้ำที่เป็น ก้นแม่น้ำมูลจริงๆเนี่ย จะต่ำกว่านั้นอีกนะครับ ประมาณร้อยหนึ่งกว่าๆคือคือมีสามเมตรกว่านะความลึกจากจากณตำแหน่งที่ตั้งของ ตัวอาคารสถานีวัดน้ำนะครับ มาหาไปหาตัวท้องน้ำที่อยู่กลางแม่กลางแม่น้ำร่องน้ำลึกอ่ะเอาใช้คำว่างั้นแล้วกัน ก็ประมาณสามเมตรกว่าๆนี่คือแม่น้ำมูลวันนี้ว่าว่ากันจริงๆแล้วเนี่ย มีความลึก น่าจะ ร่วมๆสิบสี่เมตรนะครับ สิบสี่ สิบห้าเมตร วันนี้นะครับ แต่โอเคเรารู้จักตัวเลขจากตัวนี้แหละเพราะว่าเรานับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ เลเวลศูนย์ของ สถานีวัดน้ำที่หนึ่งร้อยห้าตอนนี้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้าเอากลมๆนะครับก็สิบเอ็ดเมตรห้าสิบเซนนะเช้านี้ระดับน้ำตามรายงาน ที่สถานี วัดน้ำอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ยที่เขาเรียก เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด นะครับสะพานเสรีประชาธิปไตยนะ ระดับน้ำ หนึ่งหนึ่งหกจุดสี่เจ็ด เมตรนะครับรทกจากระดับน้ำทะเลนั่นหมายความว่าระดับน้ำลดลง สามเซนติเมตรจากเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นสัญญาณดีนะครับ ก็ถือว่าการระบายน้ำออกทำได้ดีขึ้นเพราะว่าแม่น้ำโขง ระดับ น่าจะลดลงไปพอสมควรแล้วนะครับ เมื่อไม่มีฝนมาเติม แล้วก็ บ้านเราเองก็ฝนน้อยนะครับฝนไม่มาเติมก็ก็ทำให้ ระดับน้ำ ค่อยๆลดลงนะครับ สามเซนวันนี้จากเมื่อวานนี้นะครับ แต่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 นะครับ ก็ตามรายงานเรารู้ที่ทางกรมอุตุท่านแจ้งเตือนมาว่าอาจจะมี มรสุมกึ่งกึ่งพายุพัดเข้ามาจากทะเลจีนใต้มาทางเวียดนามแนวเดิมแนวเดิมโนรูเลยครับ นะครับ เพียงแต่ว่ามันมันมันประเมิน ประเมินก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่ค่อนข้างยากอยู่เพราะว่ามันมีกลม ความกดอากาศสูงลมหนาวกำลังแรง พัดลงมาดันลงมาแล้วจากจากทางจีนนะครับ ซึ่งซึ่งก็มีอาจจะมีอิทธิพลทำให้ ฝนหรือพายุเนี่ยเขาเปลี่ยนทิศทางหรือสลายตัวไปได้นะครับก่อนที่จะมาถึงบ้านเราแต่ดูสัญญาณจากเช้าวันนี้แล้ว คลึ้มความคลึ้มมาแล้วนะครับ เออนะ ก็ ก็เฝ้าติดตามแหละดูแล้ว เป็นไปได้ว่าจะมีฝนนะครับไม่บ่ายนี้ก็เย็นนี้ เย็นนี้พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับ แล้วหนาวด้วยนะครับเช้านี้ที่อุบลราชธานีนี่ มียี่สิบองศานิดหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะเย็นกว่านี้ฟังตาม พยากรณ์อากาศนะครับ ไอเราก็โอเคละมันพูดพูดที่อยู่ที่สูงอย่างอย่างพวกเรานี่ก็คงไม่ได้รับผลกระทบอะไรมาก ไปกว่านี้แล้วคิดว่านะครับเพียงแต่ว่าอ่าพี่น้องที่ ได้รับผลกระทบอยู่แล้วน้ำท่วมย่านบ้านเรือนอยู่แล้ว มาอยู่ในฝั่งในในที่ที่ทางราชการจัดให้เนี่ยในเต็นท์ที่พักเนี่ย ก็จะลำบากแหละถ้ามันมีฝนมาใช่ไหมครับแล้วก็ ลมหนาวด้วยพัดแรงนะครับในสังเกตพัดแรงมากแล้วครับก็ ก็น่าเป็นห่วงก็ ก็จะลำบากขึ้นนะครับ ปกติก็ลำบากอยู่แล้วนะครับก็เอามัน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 หวังว่านี่จะเป็นระลอกสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูหนาวฤดูหนาวอย่างจริงจังแล้วก็หวังว่าระดับน้ำจะค่อยๆลดลง ไวๆนะครับเพราะว่ามัน ฟังดูก็ ไม่ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะดูไม่ค่อยจะเร็วแล้วล่ะแต่ว่าก็เอาละดีอย่างน้อยก็ไม่มากกว่านี้นะครับ ถือว่า new high แล้วล่ะปีนี้นะไม่ไม่ new high นะโอเคโทษโทษสำหรับปีนี้ก็น่าจะเป็น record สำหรับปีนี้นะครับ ยังไม่ไม่ถึง new high แต่ว่าสูงกว่าปีหกสองร่วมๆ ห้าสิบหกสิบเซนติเมตรนะครับ <coughs> บางพื้นที่เห็นว่า เกือบเมตรนะครับคือคือคือแต่ละพื้นที่ไม่ไม่ไม่เท่ากันน่ะ ระดับน้ำซึ่งมันมันก็แล้วแต่มวลน้ำและฝนที่ตกลงบนพื้นที่มันจะ มีความหนาแน่นแตกต่างกันอย่างไรนะครับเอาก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนนะครับที่ยัง ประสบ ภัยจากน้ำท่วมนะครับแล้วก็อย่างหน่อยก็มาฤดูหนาวก็หวังว่าระดับน้ำจะลดลงโดยเร็วนะครับ พายุที่มาก็ พอแล้วปีนี้นะ <laughs> พอแล้วใช่ไหมครับ ปีนี้น้ำพอแล้วไม่ต้องมาอีกก็อยู่ได้สบายน้ำเขื่อนนี่ล้นเกือบทุกเขื่อน ว่าอย่างนั้นเลยนะครับ ต้องปล่อยอ่ะต้องปล่อยอุบลอุบลรัฐเองก็หนักท้ายเขื่อนไม่ใช่ท้ายเขื่อนเหนือเขื่อนอ่ะในอ่างเก็บน้ำก็หนักนะครับนั่นหมายความว่า ทางเขื่อนเองกรมชลประทานกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ก็ต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัฐวันทุกวันนี้วันละ ห้าสิบสี่ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ไหลลงระบายลงสู่แม่น้ำพองเนี่ย ซึ่งก็ต้องมามาน้ำชีเหมือนเดิมใช่ไหมครับสมหาสารคามก็คงจะ ท่วมยาวต่อไปอีกระยะหนึ่งใหญ่ๆเลยขอนแก่นด้วยแล้วก็จะต่อเนื่องมาร้อยเอ็ดซึ่งมันก็ทุกทุกทุกสายก็จะมาอุบลราชธานีอ่ะนะครับ นั่นหมายความว่าก็คงจะอยู่กับน้ำ ไปอีก น่าจะ สัปดาห์สองสัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับนั่นหมายก็หมายถึงสิ้นเดือนตุลาคมเพราะวันนี้มันวันที่สิบสี่ตุลาแล้วนะสิบห้ากลางเดือนแล้วนะครับ ก็คงไม่ไม่เร็วแล้วล่ะดูลักษณะแล้วมันจะน้ำที่อยู่ทางเหนือมันยังยังยังเยอะอยู่ยังมากอยู่ปริมาณน้ำท่วมอยู่นะครับ แต่เอามันส่วนดีมันก็มีนะครับน้ำท่ามันบริบูรณ์อย่างเงี้ยโดยเฉพาะภาคอีสานเนี่ย เราเราคือเราอยู่ใกล้เราก็เราก็เห็นข้อมูลตรงนี้เยอะนะครับ ภาคอีสานเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพื้นที่เนี่ย เป็นที่ราบสูงนะครับพื้นที่ที่น้ำท่วมณวันนี้ ก็คือพื้นที่ ริมแม่น้ำพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ได้รับผลกระทบซึ่ง ส่วนดีสำหรับ ผลิตผลทางการเกษตรก็คือส่วนใหญ่ที่เป็นพื้นที่สูงที่ดอนเนี่ยโอ้จะได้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 ข้าว ค่อนข้างดีนะครับนี่ก็เป็นเป็นข่าวข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวนาชาวนานะครับที่จะได้ ผลิตผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ <coughs> ในปีปีนี้นะครับ ส่วนที่ ลุ่มต่ำก็ก็เสียหายนะก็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 คงต้องไปดูแลรัฐภาครัฐจะไปเยียวยากันนะครับ พอเมื่อเช้า ไม่ไม่เช้าไม่ใช่เมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานนี้ต่อเนื่องเมื่อเช้านี้ก็ดูข่าวอ่ะทางภาคกลางนี่หนัก ปีนี้ก็หนักนะครับแม้จะยังไม่ถึง ขนาดปีห้าสี่แม้บางพื้นที่บอกว่า ระดับน้ำพอๆกับปีห้าสี่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น นะครับ แล้วก็ ก็อย่างอย่างที่ทราบอะส่วนใหญ่พื้นที่ที่ท่วมก็จะเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำ ลุ่มเจ้าพระยาอยู่แล้วนะครับพี่น้องก็คุ้นเคยกับวิถีชีวิต ที่อยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่นู่นแหละสิงห์บุรีอยุธยาใช่ไหมครับอ่างทองเนี่ย ลงไล่เริ่มนั้นจนถึง ปทุมธานีนนทบุรีเกาะเกร็ดนะโอ้ยเราเห็นภาพเกาะเกร็ด ต้องต้องต้องใช้เรือแทน ไม่ไม่แทนละคือคือปกติพี่น้องก็เดินน่ะ <laughs> เดินเดินลุยน้ำแต่มือเกาะเรือเพื่อจะขนคือเหมือนตลาดน้ำอ่ะตลาดน้ำแต่เรา ไม่ได้พายเรือนะครับเพราะมันระดับน้ำมันก็โอเคส่วนใหญ่ก็ ก็ก็จะคุ้นเคยกับ วิถีชีวิต ในน้ำตรงนั้นอยู่แล้วที่เกาะเกร็ด ก็ แม่มันมันก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่สะดวกไหมก็ลำบากไหมก็ดูเหมือนพี่น้องก็ปรับตัวได้ดีนะ ที่ที่อยู่ ในชุมชนต่างๆนะเออก็ก็ นะครับมันก็เป็นวิถีชีวิต เอาล่ะมันบางบาง บางส่วนก็มีเสียหายบ้างไม่ได้รับผลกระทบอยู่แต่แต่ว่า คนไทยเราก็ปรับเก่งนะครับ <laughs> ปรับตัวได้ไวปรับตัวได้ดีทีเดียวนะครับก็นี่ก็คือจุดเด่นของคนไทยเราแหละนะครับคือพอน้ำเราอยู่อยู่บ้านน้ำเนี่ยเราก็รู้ว่าจะเตรียมตัวเตรียมตัวรับมือกันยังไงใช่ไหมครับต้องมี เรือต้องมี หรือแม้แต่พื้นที่บางพื้นที่อาจจะต้องเตรียม กระสอบทรายต้องเตรียมนั่งร้านขึ้นที่สูงเพื่อรับมือกันอันนี้ถือว่าบ้านเราเนี่ย มันไม่ใช่พายุเต็มๆเนี่ยมันจะเป็นน้ำเอ่อขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ต่ำน้ำอาจจะท่วมถึงอยู่แล้วแล้วก็บ้านก็ใต้ถุนสูงก็โอเคนะผมว่า อย่างน้อยก็ได้เรียนรู้ได้ปรับตัวอยู่กับ วิถีชีวิต สิ่งธรรมชาติฤดูกาลแบบนี้นะครับก็ดีนะครับเพียงแต่ว่า <clears throat> ความไม่สะดวกมันมีแหละเพราะว่าเราบางทีอาจจะคุ้นชิน นานๆนานๆมันจะมาทีพักหลังก็ถี่ขึ้น <laughs> เราตอนนี้เราก็ต้อง ต้องรู้แล้วล่ะว่าเราจะต้องทำอะไรเตรียมอะไรไว้ใช่ไหมครับ <laughs> แม้กระทั่งวิทยุทรานซิสเตอร์ <laughs> แหมแต่เราไม่ถึงขั้นนั้นหรอกนะเตรียมไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะ <laughs> ไว้ฟัง ข่าวสารก็ดีก็ได้นะมันไม่ได้เสียหายอะไรวิทยุธานินเนี่ยนะครับก็แต่ว่า มันมัน มันส่วนส่วนไหนที่มันชัดเจนว่าจะเสียหายมากเราก็ต้องอะไรมีมี มีการ เปลี่ยนแปลงปรับตัวนะครับไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิน ไม่ได้เหลือบากกว่าแรงนะครับแล้วก็ไม่ได้เกินเหนือความคาดหมายแล้วล่ะ สิ่งที่เราจะเจอในแต่ละปีหลังจากนี้มันจะถี่ขึ้น เพราะภาวะ ภูมิอากาศโลก ช่วงหลังๆเนี่ย แหมเราก็ชอบพูดกันนะผมผมเราคนหนึ่ง ชอบพูดกันว่าเออหลังๆนี่มันไม่เหมือนเดิม จริงๆเราอายุอายุก็ไม่ได้ยืนยาวอะไรมนุษย์แต่ละคนนะครับไอ้ที่เล่าให้เราฟังนี่ก็เออก็ รุ่นเราคราวเดียวกันเราทั้งนั้นแหละนะครับมันเราก็ดูตามสถิติแล้วก็บันทึกกันมาไม่เกินนี่แหละห้าสิบปีร้อยปีที่ผ่านมานี่แหละนะครับ มันมันมันสั้นไปบางทีมันอาจจะสั้นไปเกินกว่าที่จะมาสรุปเอาว่าทึกทักเอาว่า มันเปลี่ยนแปลงอืม ใช่ไหมครับ เพราะอะไรวะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเป็นอะไรเรา มันไม่ใครบอกได้ใช่ไหมใครใครจะไปบอกได้ว่าเออมันมันไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนมัน บางทีมันก็อาจจะเป็นเคยเป็นอย่างนี้เพียงแต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เมื่อ สิบปีที่แล้วไม่ใช่เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว หรือไม่ใช่เมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับบางทีมันอาจจะห้าร้อยปีที่แล้วใช่ไหมครับ หรือ พันปีที่แล้วนะ ซึ่ง ซึ่งฟังดูนานนะพันปีเนี่ยแต่ว่าดูสเกลเวลาของ โลกนี่มัน แหมมัน มนุษย์ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์มีวัฒนเขาเรียกว่าอะไรมี วัฒนธรรมมีเทคโนโลยีขึ้นมาเนี่ย มันก็หลักแสนปีอะใช่ไหมครับ ว่าถ้าว่าถอยหลังไปเป็นล้านปีนี่เรามัน เอฟแล้วใช่ไหมครับไม่ไม่ใช่มนุษย์แล้วเป็นเอฟแล้วเป็นบรรพบุรุษแล้ว มันสามแสนปีมันก็โอ้โห ยาวนานมากนะครับก็แสนปีเนี่ยเมื่อเทียบกับ พันปีเนี่ยมัน จิ๊บจิ๊บอ่ะ <laughs> ใช่ไหมครับ สเกลเวลาของโลกมันก็อย่างหนึ่งสเกลเวลาของจักรวาลใช่ไหมครับเราสเกลเวลาของเราเนี่ยก็อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น อันจะไปสรุปทึกทักเป็นอย่างนั้นแบบนี้เลยมันก็แต่ไม่เป็นไร นะวันนี้เราองค์ความรู้เราประมาณนี้เราก็สรุปกันอย่างนี้แหละนะครับเพื่อเป็นข้อมูลประกอบในการ ปรับตัวตัดสินใจทำทำนี่ทำนั่นหรือไม่ทำนี่ไม่ทำนั่นนะครับ เอา หวังว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายโดยไวนะครับ วันนี้ก็ มองฟ้าแล้วก็ หนาวอ่ะหนาวแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับยินดีที่ได้พบกันครับเดี๋ยวมีโอกาสมาพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ